สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับ Miary นะคะ ก็จะมาแต่งหน้า ช่วงนี้ก็หัดแต่งหน้าไว้นะ เพราะว่าไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้แต่งหน้าแล้วก็แต่งไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลยว่าเออ ลองฝึกฝึกแต่งไปวันละนิดละหน่อย แล้วก็รู้สึกว่า อืม พอมันได้ลองฝึกแต่งอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแต่งหน้าดีขึ้นนะคะ ของแบบนี้มันอยู่ที่ฝึกจริงๆอะเนาะ ถ้าให้มาทำครั้งแรกเราเป็นเลยมันอาจจะยากไปหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ก็ใช้โทนเนอร์นะคะ เพราะว่าโมเป็นสิว ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสิวเซียน ก็เลยลองใช้โทนเนอร์ดู แล้วก็รู้สึกว่าสิวเซียนมันน้อยลง หรือคิดไปเอง เดือนพฤศจิกาแล้ว ฝนก็ยังตกอยู่นะ แต่ว่าอย่างของบ้านโมก็เริ่มหนาวแล้ว ช่วงเดือนที่ผ่านมาโมได้ไปเที่ยวบ้านลุงกับน้านะคะ ที่จังหวัดกาญ ซึ่งมันดีมาก ดีมากเลยอ่ะทุกคน มันเป็นบ้านที่อยู่ในป่า แต่ว่ามันไม่ได้แบบไกลชุมชนขนาดนั้นนะ เพราะว่าอย่างกาญเนี่ยเข้าไปก็แทบจะเป็นป่าแล้วอะมันก็เลยเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ห่างไกลจากตัวเมืองมากนักนะคะ แล้วด้วยความที่มันเหมือนอยู่ในหุบอะมันก็เลยไม่มีไฟฟ้ากับน้ำเข้าถึงแบบน้ำประปา เขาก็เลยต้องต่อกันเอง คือที่เราไปอยู่เนี่ยค่อนข้างจะสบายแล้วนะทุกคน คือเขาแบบ เขาต่อไฟทำไฟแล้วก็มีน้ำให้ใช้แบบดีอ่ะ เขาทำเป็นระบบแล้ว ก็เลย สบายมาก ที่นอนก็ดี เราด้วยความที่มันไม่ได้ใกล้เมืองขนาดนั้นอะ เอ้ย มันไม่ได้ไกลเมืองขนาดนั้นนะทุกคน มันก็เลยยังเป็นที่ที่มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่ แต่ก็อีกแหละ มันด้วยความเป็นภูเขาอะนะ บางทีสัญญาณก็ไม่ดี คอฉันก็ไม่ดีเหมือนกัน ช่วงนี้เหมือนน่าจะไม่สบายนะ ปวดหัวตรงเนี้ย แล้วก็ คอเสียงเป็นงั้นแหละ ลิปตัวนี้ดีมากเลย สีมันแบบดูดีเนาะ มันเป็นลิปมันอะ สีชัดมาก แล้วก็ทาแล้วดูไม่ป่วย ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้มีทั้งที่เราถ่ายแล้วก็ที่อีเราถ่ายมา เพราะว่า เราแบบ ช่วงนั้นเรา เหนื่อยมาก เราไม่อยากไปเดินเท่าไหร่ ก็เลยนั่งเล่นอยู่ที่ ที่บ้านนะคะ เลยไม่ได้ออกไปเดินเท่าไหร่เลย เป็นไงทุกคนสวยไหมสวยมากเลยอ่ะ ฉันแบบพอไปอยู่นะ มันทำให้เราแบบ เอ้ย อยากใช้ชีวิตแบบนี้อ่ะ อยากแบบตื่นมาเห็นภูเขาอ่ะ คือก่อนหน้าเนี้ย โมอ่ะอยากไปอยู่ในเมือง เพราะว่าโมอ่ะ อยากไปอยู่คอนโด แล้วตื่นมาแบบเห็นท้องฟ้าทุกวันอ่ะ แล้วโมไม่เคยไปอยู่อย่างนั้น แต่แต่ทุกวันเนี้ยที่โมอยู่อ่ะ คือมันเป็นบ้านชั้นที่สอง ซึ่งมันค่อนข้างสูง ตื่นมาก็คือเจอท้องฟ้าเหมือนกัน ซึ่งมันก็ได้ฟีลบรรยากาศประมาณนั้นอยู่ แต่พอได้ไปที่บ้านของลุงกับน้า ตัดทุกความคิดพวกนั้นไปเลยอะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบเราชอบมากๆ ประตูหน้าต่างมันไม่มีเหล็กดัดทุกคน แล้วแบบตื่นมาก็เจอต้นไม้เขียวๆ คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็มี ภูเขาลายล้อมอย่างเงี้ย คือ โห ได้ไปอยู่อย่างนั้นทุกวันคงดีอ่ะ ก็เลยทำให้เราเริ่ม เบี่ยงเบน <laughs> อยากจะไปอยู่ทางนู้นมากกว่าละ ไม่ค่อยอยากเข้าเมืองละ เพราะว่าโมอ่ะเข้าเมืองใช่ไหม ช่วงที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปกรุงเทพบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วขับรถเข้าไปอ่ะ โห ถนนอะไรก็ไม่รู้คือเหนื่อยอ่ะ ขับรถเหนื่อยมาก มันติด มัน คนเยอะ รู้สึกวุ่นวายอ่ะ รู้สึก ที่ที่รู้สึกอย่างเดียวเลยนะ ที่แบบเข้ากรุงเทพแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ดีอ่ะ ก็คือมันจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เราดู แล้วก็อย่างเช่นของที่แบบของใช้อะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะกว่าแบบต่างจังหวัดแบบเรามากๆ พอมานั่งคิดๆดูแล้วก็ นานๆเข้าไปทีก็ได้ป่ะ <laughs> มันมันก็ไม่ต้องเข้าไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึกว่า อยากอยู่ข้างนอกแหละ ไม่ไม่ได้อยากเข้าเมืองขนาดนั้นแหละ อันนี้ก็เขียนคิ้วเป็นฝุ่นนะ ตัวฝุ่นแบบนี้ เพราะว่าโมมีแบบคิ้วบางส่วนที่มันเหมือนแบบ ขาดขาดไปนะ มันแหว่งแหว่งอะ เขียนเยอะก็ไม่ได้น้องชอบบ่นว่าคิ้วหนา เนี่ยไปกันมากันเองนะเนี่ย ขนาดกันออกไปต้องเยอะน้องยังบอกคิ้วหนาอยู่เลย ฉันแบบ เธอจะเอาเท่าไหนฮึคิ้วฉันก็หนาแบบนี้แหละ ก็ก็เลยได้ประมาณนี้ เอาแค่นี้แหละ ไม่อยากกันเยอะแล้ว เดี๋ยวกันเยอะหายไปหมด แล้วมันไม่ขึ้นน่ะ น่ากลัวนะ <laughs> อันนั้นน่ากลัวมาก อ๋อ ฉันก็ว่าอะไร อ๋อ กระจกฉัน นี่ ฉันบอกเลยว่าซื้ออายไลเนอร์นะ ซื้อสีดำ ไม่ใช่อายไลเนอร์ อันนี้มันอะไรอะ ที่เขียน ที่ปัดขนตา ให้ชื่อสีดำ แล้วหยิบมาทำไม ยังไม่ได้ใช้ โอ้ย อันนี้เราใช้เป็นแบบปัดแก้ม เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น stick อะ เป็นแท่งๆนะคะ เราก็ใช้แปรงที่เอาไว้สำหรับทาพวกนี้โดยเฉพาะเนาะ มันก็จะเปื้อนสีเยอะหน่อย เพราะว่าล้างแปรงอาทิตย์ละครั้งอะ หรือว่าอันนี้สิวขึ้น เพราะว่า อ๋อ แล้วก็อาหารก็ดีนะที่กาญอะ คือแบบอร่อยมาก เออ ทุกคนแล้วตอนที่เราเข้าไปในบ้านอะ คือเราแบบไม่มีอะไรจริงๆนะที่นั่นอะ ต้องซื้อของเข้าไป แต่ลุงกับน้าเป็นคนที่แบบว่าพร้อม ฉันพร้อมหมดแล้ว เราก็แบบยินดีต้อนรับทุกคนเข้าไปในบ้าน แกก็จะมีน้ำมีขนมมีอะไรให้เรา แล้วก็กับคงกับข้าวนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมมาให้ เขาแบบเขาทำกินเองอยู่แล้วไง เขาก็แบบมี แล้วก็ที่น่าเสียดายก็คือตอนที่ไปอ่ะเห็ดโคนมันหมดแล้วนะทุกคน เพราะว่าในไร่เขาอ่ะก็คือมีเห็ดโคนขึ้นด้วย น่าสนุกเนาะแบบอยู่ๆเราก็ เอ้ยวันนี้ไปหาเห็ดโคนกัน เอ้ยวันนี้ไปขุดหน่อไม้กัน โอ้โหขุดหน่อไม้นี่โคตรเหนื่อยอะ เคยเห็นพ่อขุดแล้วแบบ <gasps> แงะเห็ดน่าจะสนุกกว่า แต่ก็อีกแหละ เหมือนพี่ๆที่เขาอยู่ตรงนั้นอะ เขาก็บอกว่าโอ้ยแคะจนเหนื่อยแบบ คือเวลามันขึ้นมาเยอะอะ มันก็เหนื่อยที่จะแคะอะ เขาบอกกันงั้นนะ ก็คงเหมือนเราละมั้ง อะไรที่แบบใหม่ๆเราก็ตื่นเต้นอะ แบบพออยู่ไปสักพักหนึ่งเราก็คงแบบ เอ้ย อะไรก็ไม่รู้ เบื่อ นี่ได้พาเลตตามาของ Diary Eye คือแบบ <laughs> สีมัน ทีทมันแน่นมาก แล้วก็จะมาลองกรีดอายไลเนอร์กัน <laughs> คือตาโมอะ ทุกคนเห็นไหม คือมันเป็นแบบ เนี่ย มันแทบจะไม่เห็นตาสองชั้นอะ มันก็เลยจะกรีดยากนิดนึง <laughs> ดู ดูท่ากรีดเถอะ มันต้องหาแบบ หามุมที่แสงเข้าด้วยนะ เนี่ย มันต้องหามุมที่แบบแสงเข้าแล้วเราเห็นตาเราอะ ถึงได้บอกไงว่าแต่งหน้านี่แบบต้องใช้ <laughs> ความแบบว่าทำบ่อยๆนะ เห็นไหม เห็นอายไลเนอร์ไหม คือฉันมองไม่เห็นไง ฉันแบบไม่ได้ใส่แว่นอะ ฉันมัวไปหมด <laughs> ประมาณนี้ โอ้โห เราเขียนสักกระหนกเลย กระดกเชีย เนี่ย แล้วคือทำบ่อยๆอ่ะ มัน มันเขียนดีขึ้นกว่าแรกๆที่โมเคยเขียนอีกนะ แรกๆที่โมเคยเขียนอ่ะ คือแบบลบแล้วลบอีก ลบแล้วลบอีกจนแบบตาแดงอ่ะ ขอหลังตาไอ้หลังตา <laughs> ห่างตามันแดงแบบเจ็บอ่ะ โอเค ประมาณนี้ ต่างกันไหม ไม่รู้อ่ะ อ๋อ <laughs> จะ จะปัดไอ้นี่ให้ได้เลย เดี๋ยวเรามาทาแป้งก่อนนะ อันเนี้ยมันน่ารักมากทุกคนดูสิ Can Make โตเกียวนะคะ คือแบบ ดูสิทุกคน ดูความน่ารักนี่สิ แต่คือขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะเลย ขาวโบ๊ะจนแบบแม่บอกว่าให้ทาแป้งที่คออ่ะ เออ ดูดิ เห็นปะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหม ขาวจริง โอ้ย ลืมทากันแดด <laughs> โอ้ my god ฉันก็ว่าทำไมหน้าไม่ค่อยเยิ้ม คือปกติทากันแดดแล้วหน้ามันจะเยิ้มๆนะ ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ไม่ค่อยมีแดด อันนี้ก็คือเกลี่ยเกลี่ยแป้งไปบ้างแล้วนะ เพิ่งซื้อมานะทุกคน แล้วรู้สึกว่าเออขาวเกิน เพราะฉะนั้นเราต้องทาคอด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่บ่น ประมาณนี้ แต่งหน้าอะไรอะ ไม่เห็นเลย <laughs> ที่บอกว่าแต่งหน้าเราไม่เห็นไง จากคลิปก่อนๆนู้นอะที่เราไปกฐินอะ อ๋อ ใช่ๆ เราจะปัด <laughs> ขนตา พอตอนถึงเวลาปัดขนตาก็คือไม่ปัด นี่ทุกคนเราไปซื้ออันนี้มา เพราะว่าอยากลองใช้ดู จะได้ใช้เป็นเนาะ อันเนี้ยทุกคนต้องคอยเช็ดคอยทำความสะอาดนะ ถ้าแบบใครมีอะ เพราะว่ามัน มันอยู่ใกล้ๆตาเราอะ ตาเราอาจจะแบบ ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันก็แอบแบบหนีบๆอยู่ ตอนแรกอะโมใช้ไม่เป็นนะทุกคน ไออันเนี้ยที่ซื้อมาแรกๆเลยอะ แล้ว วันนั้นอะโมก็หนีบ แล้วเราก็ปัดมาคาร่า เชื่อไหม มันเป็นเส้นหงิกๆๆๆๆอะขนตา น่ากลัวมาก แล้วถามว่าตอนนี้เริ่มทำเป็นหรือยังก็ ก็ไม่ อ่ะ แล้วก็ที่บอกไปก่อนหน้านี้นะ ว่ามาสคาร่าอย่าไปซื้อสีน้ำตาล ถ้าไม่ได้คอสเพลย์หรืออะไรก็ <laughs> ก็คือไม่แนะนำให้ซื้อสีน้ำตาลนะคะ ให้ซื้อสีดำไปเลย เพราะว่ามันจะได้จึ้งๆ มันจะเห็นชัด คือถ้าเป็นสีน้ำตาลนะทุกคน พอมันโดนแป้งโดนอะไรอะ มันจะ มันจะไม่ดำแล้วอะ มันจะแบบเป็นสีสีอย่างอื่นนะ เป็นสีแบบสีขาวๆ สีเหมือนแบบ รถโดนขี้ฝุ่นอะ เราก็จะเกลี่ยๆให้มันเป็น มองไม่เห็น อุ๊ย แบตจะหมด กลับมาแล้วจ้า ก็ทำให้เป็นช่อๆนะคะ ก็ ก็ ก็แต่งให้เราดูเองอะ ไม่ต้องคิดมากหรอก ให้คนอื่นดู ขนาดดูเองยังมองไม่เห็นเลยอะ นี่เราก็จะมาแบบปัดขนตาล่างด้วย เพื่อฝึกค่ะ <laughs> เพื่อฝึกไม่ให้มันเปื้อนนะคะ ทุกวันนี้ยังแบบ ปัดขนตาล่างแล้วเปื้อนเนื้อเปื้อนหนังอยู่เลย ก็เลยแบบยังต้องปัดอยู่ เพราะว่าฝึกค่ะ แล้วตอนปัดอาจจะกระจี้มากเลย <laughs> เปื้อนอีกแล้ว สมาธิของเจ้านั้นไม่มั่นคง ประมาณนี้ เห็นไหม เอ้ย มันก็เห็นอยู่นะ คือเราอะชอบไปดูพวกบล็อกเกอร์ใช่ไหม ที่เขาแต่งหน้าทุกคน เขาดัดขนตาล่างกันอะ ฉันแบบ พี่ ทำไงอะ น่ากลัวมากเลยอะ แค่ขนตาบนดัดแล้วยังรู้สึกกลัวเลย รู้สึกว่าตาสดใสขึ้นเลยอะ <laughs> แล้วก็เอามาปัดขนคิ้วนะคะ ปัดเบาๆ ให้พอเป็นกระใส ฮะ นี่มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ อันเดิมใช้มานาน ตั้งแต่อยู่มออะ ยังใช้ไม่เลิกเลยอ่ะ ยังไม่หมดอ่ะ ใช้จนแบบหัวมันหายไปแล้วอะยังไม่หมดเลยอะทุกคน มันเป็นลิปที่ติดดีมาก ถ้าแบบเราขี้เกียจเติมลิปใช่ป่ะ เราทาเนี้ยเป็นสีเบจอะ มันก็ยังติดแบบกินคงกินข้าวก็ยังติดอยู่เลยโมก็จะใช้เป็นสีเบจนะ เนี่ยให้มันอยู่เงี้ย แล้วเดี๋ยวพอเรากินข้าวมันก็จะแบบจางลงไป นิดนึง แต่มันก็จะอยู่แบบเนี้ย สีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่อ่อนลงนิดนึง เวลากินข้าวเสร็จก็จะได้ไม่มีใครมาว่าแบบ เติมลิปไหม หรือว่าแบบปากซีดนะเราอะ <laughs> ทุกคนบางทีแบบพอมานั่งใช้ palette เนี่ย ที่ใช้อันเนี้ยนะ รู้สึกว่า เอ มันทำให้หน้าเราเขียวหรือเปล่าว่า อยากลองเขียนแบบ dolly eye อะไรพวกนี้นะ แต่ยังแบบ หา dolly eye ตัวเองไม่เจอ แต่งหน้าดีอย่างนี้อาจจะไม่ได้ออกจากบ้านก็ได้นะ <laughs> เออ รู้สึกว่าวันนี้แต่งดี แต่งดีขึ้นทุกวัน เห็นไหมทุกคนทำอะไรทุกวันทุกวันมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ หรือเปล่า อ๋อ เมื่อวานสระผมไป วันนี้ก็เลยแบบผมฟีบ ผมฟรีฟรีบ คือช่วงไหนไม่สบายอะสระผมบ่อยมาก เพราะว่ามันเหมือนมันร้อนอะทุกคน เป็นไหม มันร้อนแล้วมันแบบมันอึดอัดไปหมด มันก็อยากจะแบบสระผม ก็ประมาณนี้นะคะ ลุคของเรา <laughs> อยากพูดเฉยๆ อยากพูดบ้างแบบเอ้ยอยากเป็น beauty blogger นี่ เป็นไง สวยไหม สวยไหม โอเค วันนี้ก็บ๊ายบาย